มันออกง่ายด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง จะดู
จะได้เวลาแปรงยังอ้วน
จะดู
อ่ะอ่ะ
จะดู
ครับผม จะ สุดยอดเลย
มันจะมีตรงกลางตรงนี้
อ๋อ
แล้วมันถึงมันจะติดเห็นไหม
มันจะ ยังไม่ได้เวลาแปรงอีก
ไม่ได้ปิดประตูไว้มันกลับเข้าบ้าน
สุดยอดเลยพอแล้วลูก
มัวแต่
แปรงได้แล้ว
ลืมไม่ได้
ถนัดไหมนะใช้มือข้างขวาดิ
หนูเป็นแผล
โอ้ยไกลหัวใจ
โดนน้ำไม่ได้
ครับ แปรงได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันยังไม่ติดเลย
เดี๋ยวแปรงใหม่ไหมอ่ะ
เออเอาแปะไปดีกว่า
โอ้ยอย่าเพิ่ง
แปะ
ปลาทอดเขาก็หอมเนี่ยนะ
แปะใหม่เถอะ
โอเค
แต่ไม่กล้ากิน
เดี๋ยวแปะ จะแปะฟันให้เสร็จกัน
โอเค